ก็ นายก็โทรมาค่ะ แล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนู ก็สารภาพหลาย ๆ อย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลาย ๆ อย่าง ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้นเฟิร์นว่ามันมันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ มันมันเพิ่งเริ่มอะเนาะเขาตกใจค่ะ ก่อนหน้านี้คือจริง ๆเขาดีกับเราอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังๆก็เขาก็พยายามแบบคุยกับเรามากขึ้นเข้าหาเรามากขึ้น แต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลย ก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้นนะ พูดคุยกันเยอะขึ้น แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอะค่ะจริงๆเราแค่รู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็แบบมันก็ไม่พูดไม่พูดไม่ได้อ่ะอืมพูดไม่รู้เรื่องใช่ทำฟันค่ะ
พูดไม่รู้เรื่อง มึงบอกอย่าถามไง
อย่าพูดอายเขาปกตินะคะ คืออย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันดีมาแบบหลายปีมากๆเลย เพียงแค่แค่เรารู้สึกว่าอ๋อช่วงนี้ได้คุยกันมากขึ้นเป็นพิเศษแค่นั้นเอง ก็พอเขาพูดอะไรมาเราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลาย ๆ อย่างเลย จนแบบเออมันก็มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยกันจริงๆคนรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างเงี้ยกันหนูก็เราก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะ รู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ยหัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะ เหมือนมันตกใจอ่ะ แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าน้องนายน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะเปิดทาง
อ่า อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะ อยากให้เขาได้ยินจากปาก อื้อหืออย่างเงี้ย
อันตลอด
เขาเป็นคนเขาเป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนๆหนูทุกคนมาตลอดใช่
คนรอบตัวเรา
ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม่เออได้คุยค่ะ
แล้วได้
ก็โทรคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหม
คุยกับแม่แล้วมันก็เป็นอีกอีกก้าวหนึ่งอะเนาะที่เฟิร์นก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นทิศทางที่ดีค่ะ
อ่า
แล้วก็อยากให้เราสองคนค่อยๆคุยกันไปเรียนรู้กันไปแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดอะค่ะ ก็มันก็คงเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็อะไรที่มันรีบร้อนไปก็คงไม่ดีแต่นายเขาเป็นคนที่กว่าเขาจะออกมาพูดหรือทำอะไรอะเฟิร์นเชื่อมั่นว่าเขาคิดมาดีมากๆแล้วอะคือส่วนตัวก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่กดดันหรือน่ากลัวอะไรเลย แล้วก็มันสิ่งที่เรามีกันเป็นพื้นฐานคือความหวังดีอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงความหวังดีนี่มันก็คือความสบายใจของเราสองคนไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยค่ะแต่เฟิร์นก็ได้เห็นนะคะ ว่ามันมีทั้งคนที่แบบคอยเชียร์เราแล้วก็เป็นห่วงเฟิร์นด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆแต่สำหรับเฟิร์นคือเฟิร์นไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องกดดันอะไรเลย เป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆมากๆเลย ก็อย่างที่เฟิร์นบอกเมื่อกี้ว่าเฟิร์นอยากค่อยๆรู้จักกับเขาไปนี่มันเพิ่งก้าวแรกจริงๆค่ะที่ทุกอย่างมันเพิ่งแบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปเนาะแบบเป็นธรรมชาติเรียบง่ายแล้วก็ธรรมดามากๆเลยก็น่ารักดีนะเฟิร์นรู้สึกว่าสนุกดีเฟิร์นก็เข้าไปอ่าน แล้วก็ก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนแบบเป็นทั้งกำลังใจคอยคอยเชียร์คอยสนับสนุนแล้วก็คอยทวงคืนอะไรเงี้ยก็ทวงคืนกันตลอดไปนะคะ สนุกดีชอบอ่านค่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะก่อนที่เขาจะออกงานนะเขาโทรหาเรา เขาก็บอกว่าวันนี้เขาจะออกอีเวนต์นะเขามีสัมภาษณ์เขาขออนุญาตพูดเรื่องหนูได้ไหม หนูก็โอเคแต่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดตรงขนาดนั้นนะมันก้าวแรกมากๆเลยค่ะก็ที่แบบได้ลองคุยลองรู้จักกันอีกมุมนึงอะไรเงี้ย
ยังไม่ใช่แฟนถูกไหมก็เป็นยังเป็นการศึกษากันเพิ่มเติม
ยังยังค่ะ ใช่ก็บอกแล้วว่าถ้าคุยกับใครก็จะมาบอกไงคือเฟิร์นก็ไม่ได้ไปหาคำเรียกเขาอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น step ที่ดีแค่นั้นเองพูดไม่ชัดเนาะไม่บอก
อยากรู้ว่า
ไม่เอา
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงหน่อยสิ
ไม่ได้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะแล้วก็ยิ่งอยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อนแล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกอย่างก็ happy ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะแซวได้แต่อย่าแรงมากค่ะ